สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน channel PONYTHSHOP Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม วันนี้นะครับมาพร้อมกับคลิปเหมาเซเว่น <laughs> คือเป็นไงล่ะ อยู่บ้านเหงาหงอยไง อยู่บ้านเหงาหงอย
กดจิ้มกดจิ้ม
อยู่บ้านเราเหงาหงอยไม่ไหวไม่ไหวจึงเกลียจุดนี้ต้องช้อปปิ้ง คือปกติแล้วพี่ไบค์ชอบไปเซเว่นมาก แล้วไปเซเว่นแต่ละครั้งก็คือหมดตังค์เยอะมาก อันนี้ก็เลยไปล่านะครับให้ได้มาเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีขนมหลากหลายอย่างมากเลย และก็มาจากหลากหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Real Soldier Frozen Kitty Disney Princess Doraemon Marvel นะครับ แล้วก็หมดยัง
My Melody
My Melody
มาชิมาโร่
Cinnamoroll พี่โกชอบเรียกผิดอ่ะมั่วจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแกะกันทั้งหมดเลย
<laughs>
แต่ว่าขนมเนื่องจากว่าเรากินกันบ่อยแล้วนะฮะเราก็จะลุ้นว่าของแถมที่ได้มาในแต่ละชิ้นเราจะได้อะไรกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยขนมเขาก็จะเป็นแบบว่าพวกลูกอมรสสตรอเบอรี่รสผลไม้นะฮะแล้วก็จะมีอะไรนะเวเฟอร์นะครับแล้วก็จะมีข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตกับรสวานิลานะฮะซึ่งเรากินบ่อยมากเราชอบกินเวลาแบบเวลาเมื่อก่อนตั้งที่ร้านใช่ไหมหิวๆก็คือต้องหยิบขึ้นมากินเพราะมันจะรู้สึกประมาณ50แคลมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือ25แคล กินได้แต่ถ้ากินทั้งหมดก็น่าจะอ้วนอยู่ดีนะแกะอะไรก่อนดีอะทุกคนคอมเมนต์ด้านล่างอยากจะให้ไปแกะของจากเรื่องอะไรก่อนในที่พี่พูดมาเมื่อกี้นี้นะฮะไหน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
Disney Princess ได้เลย Disney Princess มีอะไรบ้างพี่โกวันนี้มีอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนม snack ใช่ไหมเป็น corn snack รูปดาวนะครับรสวานิลานะครับ น่ารักมากตัวนี้จะเป็น Disney Princess แล้วก็แถมของสุด cute ข้างใน เป็นสติกเกอร์ติดหู เป็นสติกเกอร์ติดหูอย่างไร ต้องแกะอ๋อขนมอยู่ด้านใน ส่วนสติกเกอร์ติดหูอยู่ด้านหลัง
งั้นก็ไม่ต้องแกะแล้ว
อ่ะ ใช่นะครับอ่ะสติกเกอร์ด้านหลังสติกเกอร์อยู่ด้านหลังนะครับเราก็ทำการฉีกสติกเกอร์เลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้กดจากแอปแล้วไปเลือกหน้าร้านนะ
แล้วก็เลือกลายได้
แอบได้ <laughs> แอบดูได้แอบดูได้เล็กๆนะครับนี่ข้างในจะเป็นสติกเกอร์ติดหูแบบนี้เลยครับน้องๆน่ารักมากนะครับนี่
มาเป็นคู่เลย
ใช่ก็คือว่าสมมติว่าเราจะติดตัวเบลใช่ไหมเราก็ติดอย่างนี้นี่คือหูพี่ไบร์ทมันใช่ไหม
เคยเล่นอ่ะอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเด็กๆอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ก็คือไม่ต้องเป็นสติกเกอร์ติดหูหรอกก็คือสติกเกอร์อะไรก็ได้แล้วเอามาติดหู
ไม่เป็นอย่างนี้เลยลักษณะก็คือจะเป็นนูนๆอย่างนี้
เอาเหรอ
จริงเมื่อก่อนตอนเด็กๆเคยเล่น
จริงอ่ะ
จริง
ไหนใครเคยเล่นบ้างคอมเมนต์หน่อยเร็วอ่ะประมาณนี้นะครับไม่ติดด้วยคือหูพี่ไบร์ทมันไงพอมันก็ไม่ติดนะครับต้องแบบว่าให้หูมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับอ่ะขออนุญาตแกะออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหล่นแล้วอะไรรู้ไหมเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
หมาไปกินจ้า
หมาไปกินครับ <laughs> อ่ะ Disney Princess ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นนี้นะครับนี่ชิ้นนี้จะเป็นอะไรพี่โกเป็นแหวนติดโทรศัพท์นะครับ น่ารักมากน่ารักมากขอให้ได้ราพันเซลได้ปะขอได้ราพันเซลได้ปะแกะเลยนะคือจริงๆอ่ะเขามีหลายลายพี่โกอ่ะพี่โกให้ดูลายก่อนพี่โกให้ดูลายก่อนคือ
อ่ะมา
เขาจะมีลายซินเดอเรลล่าออโรราราพันเซลเบลนะครับแอเรียลสโนไวท์คือหลายลายเนาะเยอะมากนะครับอันนี้แอบดูลายไม่ได้นะครับข้างในเขาจะมีลูกอมมาให้นะครับรสผลไม้และอันแรกโอ้ยโยได้เป็นซินเดอเรลล่านะคะเป็นซินเดอเรลล่าคือเป็นแหวนติดโทรศัพท์ก็คือลอกตัวสติกเกอร์แล้วก็คือใช้ได้เลยพี่โก
ไหนแกะมาดูซิ อ่า
นึกออกไหม ปึ๊บนี่ไงเป็นแบบเนี่ยที่ติดโทรศัพท์แบบเนี้ยที่แบบคล้องโทรศัพท์แบบนี้นึกออกปะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือแบบติดด้านหลังเงี้ยเฮ้ยเก๋เห็นปะเห็นปะ
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นลายซินเดอเรลล่านะครับ
อ๋อถ้าเกิดได้ลายราพันเซลมาใช้กับอันนั้นได้ไหม
ไออันเคสราพันเซลเราเหรอ
เออ
ก็ได้อยู่นะไหนมาไหนเอามาแกะอีกอันนึงดูซิว่าจะได้ราพันเซลหรือไม่นะครับคือจะบอกว่าของเนี้ยในนี้ส่วนใหญ่จะเป็น
แต่ว่าเออเธอไม่ได้ใช้ละ
Only at 7 นะครับมีแค่บางชิ้นที่ขายตามแบบว่า Tops Store ทั่วไปนะครับปึ๊บ
ซ้ำหมอ
สาม สามได้สโนไอ้ได้ซินเดอเรลล่าสามมาร้องไห้แป๊บอ่ะไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ทำไมเราต้องได้ซ้ำพี่โก นี่คือเปิดลุ้นอันแรกก็คือซ้ำเลยจุดนี้อันต่อมานะคะอันนี้ชอบมากอันนี้เป็น Disney Princess นะคะเป็นลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่และเป็น deco sticker ใช่ปะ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 เป็น listen to heart ไม่ใช่เอาเป็นอะไรอะคอนเซ็ปต์แต่พี่ไปว่าเขาคือตัว deco sticker พี่โกที่แบบว่า
เป็นสติ๊กเกอร์ตกแต่งธรรมดา
ใช่คือข้างในอ่ะจะมีแบบว่าพวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับมาให้เราแต่งนี่ไงเฮ้ยสติกเกอร์เยอะมากแล้วคือพวก deco sticker พวกนี้คือตอนนี้กำลังฮิตที่ญี่ปุ่นมากเลยนะ
เอาไปแต่งแบบเคสโทรศัพท์ได้แต่งสมุดได้อะไรอย่างนี้
ติด ใช่ติดเคสติดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักมากนะครับแล้วก็เขามีมา2ลายอันนี้จะเป็นลายสโนไวท์กับแอเรียลส่วนอันนี้จะเป็นลายอะไร
ซินเดอเรลล่ากับเบลครับ
อ่ะซึ่งข้างในพี่ไบค์คิดว่าลายน่าจะเป็นแบบ
อันนี้ก็เป็นธีมเบลกับซินเดอเรลล่า
ใช่อันนี้ก็จะเป็นธีมแบบว่าสโนไวท์กับแอเรียลนะครับเฮ้ยอันนี้คือเลือกได้เลยนะเลือกได้เลยว่าเราชอบใครก็ซื้ออันนั้นเลยต่อมานะครับอันนี้เอาไว้ใส่ชุดตุ๊กตาปะ <laughs> ซื้อมาใส่ชุดตุ๊กตาอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเก๊ะนะครับข้างในเนี่ยเขาจะมีตัวขนมข้าวโพดอบกรอบนะครับนี่เปิดแบบนี้เฮ้ยเป็นที่ใส่ของอ่ะพี่โกเอาไปดูสีม่วงนะครับซื้อมา2สีนะครับ
แต่ก็ลายข้างหน้าเหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหรอ
ใช่ไหมมีแอเรียลสโนไวท์ซิน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเห็นสีมัน ไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
อันนั้นเป็นอะไร
แอเรียลสโนไวท์ซิน
อันนี้เป็นสโนไวท์ซินเดอเรลล่าแล้วก็ออโรรานะครับก็คือจะเป็นถังบางคนเอาไว้แบบเป็นถังขยะเล็กๆหน้าแบบว่าโต๊ะเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเนี่ยแล้วเขาจะแบบพับได้อย่างนี้ด้วยทำไมถึงต้องพับขึ้นอย่างนี้อ๋อก็คือว่าเปิดอย่างนี้แค่นี้ก็ได้ก็คือทิ้งแค่นี้ก็ได้
บางทีก็แบบตั้งอะไรเล็กๆให้มันสอดออกมา
ใช่หรือว่าแบบใส่พวกของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับน่ารักมากแล้วคือชอบความอะไรรู้ป่ะคือส่วนใหญ่ราคาจะแบบ5
นี่น่ารักมากอ่ะ
บาท10 บาทอันนี้ก็น่าจะประมาณ59 บาทอะไรเงี้ยคือราคามันแบบเก๋ๆอะเก๋ๆเข้าใจปะ อ่ะแล้วก็ถ้าเรามีหลาย ๆ อันนะครับ สามารถตั้งให้แบบสูง ๆ ขึ้นมาได้ อันนี้เพชรไม่มั่นใจว่าจริง ๆ แล้วมีกี่สี แต่ว่าที่เพชรเห็นที่สาขาที่เพชรไปซื้อเนี่ยมันจะมีแค่สีม่วงสีชมพูหมดยัง Disney Princess
นั่น
ไอ้อยู่ข้างหน้าเลย อันนี้เป็นอะไรพี่โก เป็นแก้วเหรอ เป็นเหมือน feel แก้วน้ำนะครับ ไม่ใช่เป็น feel แหละ มันคือแก้ว <laughs> น้ำนะครับ
อ่ะ ตัดทำไมอ่ะมันหลุดออกมาแล้ว
คือแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีราพันเซลอ่ะพี่โก
นั่นไงที่เธอถืออันแรกเมื่อกี้ราพันเซลอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
ไหนเอ้า ไม่เห็นตอนนี้ว่ามันเป็นลายซินเดอเรลล่า เอ้าอันนี้ก็ซินเดอเรลล่า อ๋อ
มันมีหลายลายมาหมุนอยู่
ใช อันนี้เป็นซินเดอเรลล่าข้างหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นออโรรากับราพันเซลนะครับ น่ารักข้างในก็คือจะเป็นขนมใช่ไหมอ่ะให้ดูใกล้ๆก่อนอ่ะ ให้ดูใกล้ๆฟืบนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็
ก็เหมือนกับอันนั้นเลย
ใช่
ก็คืออันนี้เป็นแก้วอันนั้นเป็นที่ใส่ของแต่ข้างในก็คือเป็นขนม
ใช่ก็คือเป็นของใช้แล้วคือชอบ feel แบบว่ามันมีแบบฝาปิดไง จริง ๆ ไม่ได้เอาไปใส่น้ำกินหรอก เอาไปเออเอาไปซื้อแบบไปใส่ของนะครับ
เก็บ
อ่ะน่ารักหมดยัง Disney Princess ไป Frozen ไหมไป Frozen ไหม
ตอตอตอด อ่ะมา
ไป Frozen อ่ะไป Frozen นะครับ ไป Frozen ปุ๊บ อันนี้นะครับจะเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบเหมือนกัน <gasps> ข้างในแถมอันนี้เลยสายคล้องแมสเป็นแบบว่า
อ่ะอันนี้ดูใช้ได้ใช้งานจริงในช่วงนี้
ใช่เป็น mask strap นะครับ ข้างในก็จะมีลูกอมแล้วก็มีสายคล้องแมสซึ่งมีให้เราลุ้นกี่แบบพี่โกดูข้างหลังซินะ1 2 3 4 5 6 มี
ห้าแบบ
6 แบบ
หกแบบ
6มี 6 แบบนะครับ แล้วก็เป็นสายคล้องแบบว่าสามารถปรับได้ด้วยนะตัวสายเห็นไหมครับ จะเป็นลายอันนาเอลซ่าเห็นปะเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> มานี่มาถือให้
และอะไรรู้ไหมเรามีแมส
เดี๋ยวไม่โฟกัสให้น้องๆดูเลยอ่ะ
เออมาโฟกัสหน้าพี่ไบร์ทใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
อ่ะอันนี้เป็นอันนาอ่ะอันนี้เป็นอันนา
อันนี้เป็นอันนาเหรอว่ามีเอลซ่าด้วย อันนี้มีอันนาเอลซ่าด้วย
อันนี้เราแกะลุ้นอันนี้เลยนะ
ได้แล้วก็นี่ไง คือเขาสามารถปรับสายคล้องอย่างนี้ได้นะครับ แล้วแบบนี้นะครับ แล้วก็คล้องมาแบบนี้นะครับ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
ซ้ำไหม
ไม่ซ้ำอันนี้เป็นลายโอลาฟ
นี่ไงเห็นไหมเป็นลายอย่างนี้ไหนขอดูลายโอลาฟหน่อย เฮ้ยลายโอลาฟน่ารัก ไปซื้อแบบสายคล้องที่เป็นแบบของดิสนีย์ที่เป็นแบบขายแยกๆอ่ะแพงนะ เส้นหนึ่งแบบหลายร้อยบาทนะครับ อันนี้แบบไม่แพงนะอันนี้เป็นโอลาฟสีขาวนะครับ ก็คือแบบใช้งานได้จริง ๆ นะอันนี้นะครับอ่ะสายคล้องแมสมาแล้วหนึ่งตัวนี้จะเป็นเวเฟอร์ใช่ไหม
เป็นเวเฟอร์แต่
แต่
ของลุ้นอยู่ข้างนอก
แกะเลย อันนี้เขาจะแถมเป็น puffy sticker ปะ
ใช่
เราเดา
อ่ะพูดเยอะกินน้ำก่อน
พี่โกช้ามากเลยเร็ว
ก็เอาของตัวเองโชว์ก่อนสิ
ๆไม่โชว์พร้อมกันเลย นี่นะครับ อันนี้สติกเกอร์ตัว puffy sticker แล้วมันมี glitter ด้วยนะครับ อันนี้ได้เป็นอันนาแล้วก็เอลซ่าไม่ซ้ำกันนะจ๊ะ
ไม่แต่อันที่เป็นเอลซ่ามันมีอันนาด้วยนะ
ก็มันก็มีผสมผสมกันไง แต่ก็ไม่ซ้ำอยู่ดีไงเออไม่ซ้ำอยู่ดีนะครับ
อ่ะ
และยังไม่หมดยังไม่หมด มีตัว ข้าวโพดอบกรอบแต่ว่าอันนี้เป็นชนิดแท่งนะครับ อันนี้
ครับแถมอะไรอ่ะไม่มีของแถม
ไม่มีของแถม
ซื้อมาทำไม
อ่ะ ซื้อมากินเล่นแล้วกันซื้อมากินเล่นก็คือเห็นมันเป็นลายอันนาเอลซ่าก็ซื้อมาก่อนพี่โกอ่ะโอ๊ยไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะหมดไปแล้วกับ Disney Princess แล้วก็อันนาเอลซ่ามาต่อเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรมาต่อโดราเอมอนนะครับอันแรกตัวนี้เลยตัวนี้ก็จะเป็น corn snack vanilla เหมือนกันอันนี้จะแถมตัว sticky note นะครับหรือว่าตัวโน้ตที่เป็นแบบเหมือน feel สติกเกอร์ใช่ไหมพี่โก
ใช่
โอ้ยน่ารักแก
มันเหมือนเนี้ยเหมือน Post-it อ่ะพี่ไบร์ท
โอ้ยนึกถึงดิวเลยอ่ะดิวพี่ดิวคือเพื่อนพี่โกนะเพื่อนพี่โกชอบโดราเอมอนนี่ไงเป็นแบบว่าพี่โกชอบเมื่อก่อนพี่โกชอบซื้อมาก Post-it พี่โกชอบซื้อ Post-it มากใช่ไหมแม่ซื้อแล้วใช้ไหมไม่ใช่ <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนเป็นอย่างนี้เหมือนกันเฮ้ยซ้ำไหมซ้ำไหมไม่ซ้ำนะคะไม่ซ้ำคือเขาจะมี2สีมีสีชมพูแล้วก็มีสีเหลืองนะครับแล้วก็คือแบบน่ารักมากในหนึ่งอันอ่ะคือมีแบบมี
ไม่ซ้
Post-it ให้ใช้หลายหลายแบบมากนะครับแบบนี้นะครับส่วนตัวขนมก็จะเป็นรูปดาวแต่ก็เป็นข้าวโพดอบกรอบนะครับสุดอร่อยนะและอันต่อมาเป็นอันนี้
ำอ่า ลูกอมเหรอ
จะเป็นตัว keychain lollipop ก็คือข้างในเป็นลูกอมอ่ะถ้างั้นไม่แกะแล้วล่ะนะอันนี้ก็คือ
ลูกอม
feel เป็นแบบว่าเป็น
กล่องเก็บลูกอมแล้วก็เป็นพวงกุญแจได้ด้วย
กล่องเก็บลูกอมใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเราแนะนำนะ
หน้าเหมือนกันไหมหน้าไม่เหมือน
ว่าเวลาแกะเราแนะนำว่าเวลาแกะออกมากินให้หมดเถอะอย่าเก็บเลย
อ่ะ เน่าแล้วฝนแล้วก็หมดขึ้น
นะ ใช่ ใช่เนี่ยโอ้ยมันเป็นหน้ายิ้มกับหน้า
ใช้ก็เราบอกอยู่ไงว่าหน้าไม่เหมือน
แลบลิ้น ก็หน้าไม่เหมือนไง อันต่อมาที่เป็นโดราเอมอนนะครับอันนี้จะเป็นตัว Marshmallow Chocolate Fondue นะครับก็คืออยากชิมอ่ะได้ไหม เพราะว่าอันนี้ไม่เคยกินไง
อะไร
มันมีช็อกโกแลตแล้วก
ใช่มันให้จุ่ม
็ ใช่ มี feel แบบจิ้มจุ่มจิ้มแล้วก็ อร่อย
ก็ใช่มันก็คงเป็น feel แบบจุ่มธรรมดาแหละไม่ต้องพาไปทำให้ร้อนอะไรหรอก
แต่อร่อยเฮ้ยมัชเมลโล่มันจะมีหลากหลายแบบเลยพี่โกอันนี้เป็นมัชเมลโล่อันนี้รู้ว่าพี่โกชอบกินก็เลยซื้อมาให้นะครับอันนี้จะเป็นพิซซ่ากับฮอทดอกซึ่งรสก็จะเป็นรสผลไม้
อืม
<laughs> แล้วก็จะมีอันนี้เป็นซองลาย My Melody แต่จะบอกว่าตัวมัชเมลโล่คือมันมีหลายแบบนี่ไงมีลายคิตตี้ด้วยน่ารักแล้วตัวมัชเมลโล่คุณน่ารักมากและอันนี้เป็นอะไรเอ่ยพี่โกโชว์หน่อยอ่ะมันมีลายเมโลดี้กับคิตตี้เอาเมโลดี้ไปดูนะครับ
ลูกอมไหมข้างใน
ตัวนี้จะเป็นลูกอมนะครับรสน้ำตาลกลิ่นเลมอนเฮ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โกมันมีทั้งกลิ่นเลมอนกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นบลูเบอรี่นะครับแล้วก็เขาจะแถมตัว magic sticker นะครับ เป็น feel LOL อะ
คือ
ไอลูกอมไอลูกอม LOL อะที่มันเป็นแบบสามารถเป็น tattoo ไปติดนู่นติดนี่ได้เหมือนกันอะ
อ่า
นี่ไงอย่างของคิตตี้คือเวลาที่เราแกะออกมาแยกเป็นซองๆเห็นไหม
อ่าก็คือลายที่ซองสามารถพาไปทำเป็นแทททูได้
ใช่ มันก็เลยเป็น magic sticker ไง อันนี้เคยเล่นไปแล้วนะครับของ LOL นะครับอ่ะ
LOL
อันนี้น่ารักน่ารัก คือลาย My Melody ก็จะเป็นart My Melody แบบเขาเรียกว่าแบบเก่าด้วยเนาะ
ครับ
นะครับ อันนี้เราเห็นแล้วไม่ต้องแกะแล้วกัน Deco sticker อีกอันนะครับ อันนี้มาแบบว่าเขาขายเป็นธีมเลยเหมือนเมื่อกี้ตัว Princess ก็สามารถเลือกได้ใช่ไหมว่าอยากจะได้เรื่องไหน อันนี้เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีตัว Cinnamon Roll นะครับมี่
นี
คิตตี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น My Melody แต่ว่าความพิเศษของ ตัวนี้เนี่ยเอา My Melody มาแกะดีกว่า <laughs> ความพิเศษที่ไม่เหมือนกับตัวเจ้าหญิงเมื่อกี้
คือเหมือนกับเขาให้มาเยอะมากเลยนะ
ใช่คืออันที่ไม่เหมือน อันเมื่อกี้ก็คืออะไรรู้ปะ
ตัวนี้มันเป็นสติ๊กเกอร์แบบนูนๆไหม
ก็ ใช่มันเป็นแบบนูนๆแล้วแบบสวยมากดูดิแล้วคือสติกเกอร์คือให้มาแบบให้มาอย่างเยอะอะ
เนี่ยเยอะมากอ่ะ
ให้มาเยอะมากเยอะมากนะครับแล้วก็คือเราสามารถนี่เก็บไว้ในนี้ได้นะครับเนี่ยเราสามารถแบบใช้เสร็จแล้วก็เก็บไว้ในนี้เราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันเป็นลายของอะไรนะครับส่วนขนมที่ให้มาเป็นอุ้ยพี่ไปกดแรงมันแตกเลยอ่ะอันนี้เป็นมัชเมลโล่แบบเคลือบน้ำตาลพี่โก คือเป็นแบบว่าเป็น feel เขาเรียกอะไรนะ
เหมือนหมากฝรั่งที่มันไอ้ข้างนอกเคลือบๆอ่ะใช่ไหมที่มันกรอบๆข้างนอกอ่ะ
ดีอ่ะตัวนี้เป็นเลเซอร์สติกเกอร์ด้วยนะครับอ่ะ
เวเฟอร์เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เวเฟอร์เป็นขนมม้วนๆเธอ
เวเฟอร์ไง เวเฟอร์ไงขนมม้วนๆน่ะก็คือเวเฟอร์พี่โกเถียงดูนางกระเถียงพี่ไบค์อีกแล้วก็คือจะแถมตัว สวยมากนี่เป็นสติกเกอร์เลเซอร์แบบนี้นะครับว้าวน่ารักไหม
เป็นแบบวิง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 
ใช่น่ารักมากนะครับแล้วก็มีอันนี้มาดูอันนี้ไม่มีของแถมแน่เลย
เห็น art แล้วนึกถึงอะไรรู้ไหม
อะไร
เห็น art รูปอะนึกถึงแบบว่าสคสปีใหม่เมื่อก่อนเลยอะ
ใช่นะครับคือเอาไปติดได้เลยอันนี้ก็คือต้องลุ้นเหมือนกันเพราะว่ามีหลายแบบให้เราลุ้นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวลองมัชเมลโล่นะครับตอนแรกนึกว่าเป็นลายคิตตี้อันนี้คือน่าจะพลาดอุ๊ยแต่เขาเป็นแบบสอดไส้นะคือข้างในจะมีไส้สตรอเบอรี่ด้วย
ยาวมากอะ
ยาวมากยาวมากอันนี้น่ากิน
หนึ่งไม้บรรทัดได้ไหมยาวกว่าหนึ่งไม้บรรทัดอีกอะ
ไม่ข้างบนมันหายไปนิดนึงเห็นไหม
อ๋อคิตตี้
อันนี้คือแกะยากอันนี้คือแกะยากมากบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการใช้กรรไกรตัด
กรีดเลย
ตัวนี้นะครับจะเป็นมัชเมลโล่เคลือบน้ำตาลกลิ่นสตรอเบอรี่เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างในแถมอะไรมาลุ้นกันว้าวนี่ข้างในมีหลายชิ้น
อันนี้เราเคยแกะ มิกกี้มินนี่แล้วก็โดเรมอนไปแล้วใช่ไหม
อุ๊ยอันนี้โชคดีว่าได้ขนมมา2ห่อหรือว่าจริงๆแล้วเขาใส่ขนม2ห่ออยู่แล้วไม่รู้นะครับอ่ะมีของ3ชิ้นเหมือนกันนะครับก็คือชิ้นแรกนะครับจะเป็นสติกเกอร์คิตตี้นะครับส่วนชิ้นที่2นะครับจะเป็น marker นะครับลายคิตตี้และชิ้นที่3นะครับจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวนะ marker ยัง
เป็นเทปกาวอันนี้เป็นเทปกาวไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ใส่เทปกาวอ่ะตลับเทปกาวนะครับคือจะบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นลายโดราเอ
ตลับเทปกาว ไม่ใช่แต่เขาก็มีเทปกาวมาให้
อ๋อมีเทปกาวมาให้ด้วยคือจะบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคิตตี้โดราเอมอนมิกกี้เมาส์หรือว่าดิสนีย์พรินเซสที่ทำมาเป็นตัว candy big แบบเนี้ยเอ้ย lollipop big big แบบเนี้ยคือข้างในอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่า stationery หรือว่าเป็นพวกเครื่องเขียนนะครับอ่ะต่อนะครับอ่ะสีชมพูเอาให้หมดก่อนนะครับอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยพี่โกอ๋ออันนี้เป็นกล่องไม่ต้องแกะหรอกข้างในมันเป็นลูกอมคืออันนี้มันเป็นกล่องเก็บลูกอมสำหรับว่าใครที่อยากจะมีแบบว่าตลับเป็นแบบเอาไว้ห้อยกระเป๋านะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็สามารถใส่ของได้ด้วยคือมันน่ารักต้องเป็นยูนิคอร์นไงหมดแล้วของผู้หญิง
ห้อยๆนั่นไงคิตตี้หน้าเธออะ
เอ้ยคิตตี้มีอีกคิตตี้มีอีกอันนี้เป็นเป็นชุดสติกเกอร์แต่งเล็บเป็นชุดสติกเกอร์แต่งเล็บนะฮะ
เราเหมือนเคยรีวิวอะไรไปไหม
เจ้าหญิง
อืม
แต่จริงๆแล้วอะตัวไอ้ที่มันเป็นติดหูอะก็เอามาติดเล็บได้นะ เพียงแต่ว่ามันเป็น
อ่ะ
puffy มันอาจจะหลุดง่าย
มันจะนูนกว่าหน่อยด้วย
ถูกแต่ว่าอันนี้คือติดแล้วน่าจะติดง่ายนะครับอ่ะรู้เลยแล้วกันนะ อันนี้อู้หืมเอ๋อ๋อ เก๋เอาให้ดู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  คือ เดี๋ยวพี่แกะให้พี่โกดีกว่า ก็คือว่ามันเป็นสติกเกอร์ติดเล็บใช่ปะแต่ว่าสติกเกอร์ติดเล็บอันเนี้ยมันจะมีที่ขัดเล็บให้ด้วยพี่โก คือเขาจะมีทั้งสติกเกอร์อันใหญ่แล้วก็สติกเกอร์อันเล็กนะครับเอาไว้
อุ้ยหล่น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 
นึกออกไหมก็คือว่าให้เราแต่งเมื่อกี้มันแอนที่พี่โกทำหล่นมันเป็นแบบว่าพวกอันกลมๆอันเล็ก
อันเล็ก
ๆ แล้วก็เราสามารถขัดเล็บโดยที่ใช้ที่ขัดเล็บลายคิตตี้ได้ด้วยนะครับ
อันนี้คือสติกเกอร์อันใหญ่เนาะ
นี่คือสติกเกอร์อันใหญ่นะครับ อันนี้คือสติกเกอร์อันเล็กใช่
ส่วนนี้คือสติกเกอร์เล็กก็จะเป็นพวก deco ต่างๆดาวหัวใจอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็ตัวขัดเล็บเนี่ยก็คือเราลุ้นน่ะอย่างนี้พี่ก็ได้สองสีเลย
นี่คือตัวขัดเล็บอ่ะขัดให้ดู
ขัดได้ขัดได้ปะ
ขัดเบาๆ <laughs> ขัดได้ขัดได้
<laughs> ขัดได้เหรอ
ขัดได้แต่ว่าไม่อยากขัดเลยเดี๋ยวมันจะเป็นเศษ
โอเคอ่ะมาถึงของฝั่งผู้ชายบ้างของฝั่งผู้ชายนะครับ มีนี่เลย Marvel นะครับ Marvel Avenger อันนี้จะเป็น Mesh Stripe นะครับ ก็คือจะเป็นตัวตาปั๊ม เป็นตาปั๊มสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งเขามีมากมายหลากหลายลายให้เราสุ่มด้วยนะครับ ก็คือปั๊มออกมาแล้วก็คือจะเป็นลายนั้นๆเลยเป็นลายปั๊ม
ลายตามนี้เลย
ใช
เป็นขน่มข้าวโพดอบกรอบไหม
ใช่นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Real Soldier นะอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ Real Soldier ก็ตอนนี้มีฉายทางน่าจะเป็น LINE TV นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้พี่ไบร์ทแอบดูในเพจของการ์ตูนคลับอ่ะเขากำลังจะมีอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเขาใบ้มาพี่ไบร์ทเดาว่าเป็นโกเซเจอร์โกเซเจอร์นะครับ ก็จะเป็นเซนไตเรื่องที่ไม่เคยมีพากย์ไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ อุ้ย อันนี้เป็นขนมแล้วก็เป็นนี้เลยพี่โก ตัวนูนอ่ะ เป็นแบบสติกเกอร์นูนๆนะ แล้วก็จะมีตัว memo ด้วยนะ
สมุดโน้ตใช่ไหมเป็นสมุดโน้ตแบบว่าเป็นกระดาษโน้ตเนาะ
ใช่ ตัว tattoo sticker ก็คือนี่อุ้ยข้างในมีหลายลายอุ้ยข้างในมีหลายลายพี่โกอ่ะดูให้น้องๆดู ข้างในมีหลายลาย
มีประมาณ6ลาย
6ลาย แล้วก็จะมี
ก็คือมันมีให้ 3แผ่นนะแผ่นละ2ลาย
อันนี้จะเป็นซองสีน้ำเงินนะ อันนี้จะเป็นซองสีน้ำเงินนะครับ
คือซองนี้
ส่วนจะมีซองสีเหลืองแบบนี้ ซองสีเหลืองแบบนี้
ซองส่วนนี้
ซึ่งซองสีเหลืองเนี่ยเขาจะแถมตัวโทเค็นนะครับอุ้ยสวยมาก ได้โทเค็นสีชมพูนะครับ
พี่ไบร์ทมันเราเหมือนกับซองนั้นมันหล่นอยู่
ไม่อันนี้คือของนี้เป็นโทเค็นไดโนเสาร์นะครับ
อ๋อ
อันนี้คือจะแถมโทเค็น1อันที่เป็นเวเฟอร์ แต่ว่าเวอร์ชั่นที่เป็นอันนี้พี่โก เวอร์ชั่นที่เป็นข้าวโพดอบกรอบ
เดี๋ยวทำไมมันไม่โฟกัสเลยเนี่ย
โฟกัสไหมโฟกัสไหม
<laughs> เราพยายามโฟกัสให้น้องๆเนี่ยอ่ะ
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเวฟเป็นอะไรนะข้าวโพดอบกรอบ ถ้าเวอร์ชันนี้เขาจะแถมตัวโทเค็นอันหนึ่งเหมือนกัน พูดทำไมก่อน อ๋อ ลายมันไม่เหมือนกันลายมันไม่เหมือนกัน อันนี้ได้สีดำอันนี้ได้สีดำนะครับ
ลายไม่เหมือนแต่ว่าขอบลายอะไรเหมือนนะ
เหมือนกันก็คือเหมือนเป็นโทเค็นตั้งแต่รุ่นลูแปงไงลูแปงกับแพทเลนเจอร์ก็คือมันจะเป็นแบบเป็นเหรียญโทเค็น
อ๋อ เป็นโทเค็นหน้าหลังเลย
ใช่นะครับ ก็คือเอาเล่นได้หมดแล้ววันนี้
อ่ะมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม
โอ้โห คือตอนนี้โต๊ะเละมากจะโดนแม่ด่าหรือเปล่า แม่พอบอกจะโดนแม่หันเปล่าแม่หันมาแม่ส่งสายตามาจ้ะอ่ะวันนี้นะครับก็มาแกะของที่ไปเหมาเซเว่นมานะครับไหนน้องๆคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับ
แกะอะไรมาแล้วบ้าง
แกะอะไรมาแล้วบ้างหรือว่าชอบอันไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับไว้เดี๋ยวถ้าเกิดแบบเราไปเซเว่นอีกเดี๋ยวเราจะไปเหมาของในเซเว่นมาอีกนะครับคือจริงๆแล้วมันมีแบบพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยที่มันเยอะมากๆรวมถึงตัวพวกสมุดระบายสีอะไรเงี้ยซื้อมาเหมือนกันนะแต่ว่าบางอันเล่นแล้วไม่ได้รีวิวนะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับรวมถึงยังมีคลิปสนุกอื่นๆนะสามารถกดดูกดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ไบค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเอาขนมมากินที่โดเรมอนเมื่อกี้อร่อยนี่นี่นู่นอันนู้นอันนู้นอันนู้นเฮ้ยจริงๆน่าเอาไปเผาไหม
นี่หรอ อย่าเลยชิ้นมันเล็ก
เอาเหรอเดี๋ยวมันจะไหม้
เดี๋ยวหาย